ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้ได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สำหรับชาวเกมเมอร์หรือใครที่ต้องการใช้ Cloud Phone โปรแกรมจำลองมือถือที่ราคาถูกปลอดภัยและมาแรงที่สุดในขณะนี้นะคะ เบิ้มต้องขอแนะนำ ยู จี Phone เลยค่ะ หมดห่วงเรื่องการบอร์ดเกมมือถือแล้วเปลืองแบตเตอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆ ยู จี Phone ก็เอาอยู่ค่ะ บอร์ดเกมได้ลื่นๆ เล่นเกมได้สบายๆทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่เปลืองทรัพยากรมือถือเลยค่ะ มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ด วันไปถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน แถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรื่อยๆอีกด้วยนะคะ เลือกสเปคเครื่องและเซิร์ฟเวอร์ได้ตามใจชอบเลย ดาวน์โหลดและใช้งานได้ทั้งบน พี ซี หรือมือถือระบบ iOS และ Android สำหรับผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนใหม่วันนี้นะคะ ใส่โค้ด บี เอ ไอ แปดแปดแปด จะได้รับเพชรไปเลยฟรีๆอีก เจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรค่ะ นำไปเป็นส่วนลดในการซื้อแพ็กเกจ Cloud Phone ได้เกือบ หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ มาเปิดประสบการณ์ความสะดวกสบายไปกับ ยู จี Phone Cloud Phone ที่มาแรงที่สุดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเมอร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Ragnarok M Classic ค่ะ และสำหรับ collab Danmachi มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon เนี่ย ก็ได้อัปเดตเข้า ROMC เซิร์ฟหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเบิ้มเนี่ยจะสรุปของที่ได้จากกิจกรรมแบบทั้งที่เติมเงินแล้วก็ไม่เติมเงินให้ด้วยนะคะ พร้อมกับท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีคุยถึงเรื่องอัปเดตนะคะ ที่ปรับปรุงเข้ามาล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ พร้อมกับปฏิทินกิจกรรมเล็กๆนะคะ จากเดือนธันวาคมด้วยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี กิจกรรมก่อนเลยสำหรับตัว collab Danmachi นะคะ เกมเนี่ยจะแจกไอเทมหินเวทมนต์มาก่อนเลย ห้า ชิ้นค่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมที่หนึ่งกันนะคะจิ๊กซอว์กิจกรรมค่ะ ก็ต่อจิ๊กซอว์เนี่ยแหละ กิจนี้นะคะจะมี quest ให้ทำค่ะ เสร็จหนึ่ง quest นะคะ พอกดรับเนี่ย มันก็จะต่อจิ๊กซอว์ให้เพิ่มเติมหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มีกล่องของขวัญดาวอธิษฐานเนี่ย หรือตัวกล่องของขวัญดาวขอพรเนี่ยนะคะ ให้ด้วยค่ะหนึ่งกล่อง เบิ้มจะขอเรียกสั้นๆว่ากล่องของขวัญเฉยๆแล้วกันเนาะ ตัวจิ๊กซอว์นะคะจะมีความคืบหน้าให้ด้วยค่ะ เปิดจิ๊กซอว์ได้ถึงจำนวนที่เขากำหนดนะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปนะคะในกล่องดาวขอพรเนี่ยนะคะ เปิดมาปุ๊บจะได้รับเซนีหนึ่งแสนนะคะ แล้วก็เศษดาวปรารถนา ขอเรียกว่าเศษดาวฟ้าละกันนะคะ นี่ตัวนี้เลย ในกิจนี้นะคะสามารถรับกล่องได้ทั้งหมด สิบสี่ กล่องค่ะ กิจจิ๊กซอว์เนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลย สิบสี่ กล่องนะ ถัดมาค่ะ การพบพานดวงดาวนะคะ ตัวนี้จะเป็น quest สีชมพูขึ้นมาให้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ติดต่อกัน สี่ วัน แต่ละวันนะคะก็จะได้กล่องของขวัญเนี่ยมา หนึ่ง กล่องนะคะ ส่วนวันสุดท้ายนะคะ จะได้กล่องของขวัญ หนึ่ง กล่อง แล้วก็ตัวหินเวทมนต์มาด้วยอีก ห้า ชิ้นค่ะ รวมกิจกรรมนี้นะคะ การพบพานของดวงดาวเนี่ยจะได้กล่องของขวัญนะคะ สี่ กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์อีก ห้า ชิ้นค่ะสามนะคะ นี่เลยของขวัญต่างโลกนะคะ Other World Gift นะคะ ล็อกอินมาก็จะได้รับหินเวทมนต์ไปก่อนเลย ห้า ก้อนค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆเนี่ยจะต้องทำการเติมเงินนะคะ ถึงจำนวนที่เขากำหนดเนี่ย ตัว สี่จุดเก้าเก้า ยู เอส นะคะ เติมที่เรือจีโร่น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท ขั้นนี้เนี่ยจะได้หินเวทมนต์เพิ่มมา สิบห้า ชิ้นนะคะ ขั้นถัดมานะคะ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ได้อะไรพิเศษนะคะ ก็จะเป็นกล่องที่ได้ Playing Card Pack Mola Gold Coin อะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ตัวนี้นะคะ ถ้าเติมกับเรือจีโร่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบ บาทเนาะ อันนี้นะคะจะได้หินเวทมนต์มาเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ชิ้นค่ะ ส่วนถัดมานะคะ สี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เนี่ย ตัวนี้นะคะจะได้แกรมคอที่ได้จากการย่อยการ์ด เอ็ม วี พี มาเพิ่มเติม หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส อันนี้นะคะจะได้เป็นสัตว์ขี่ limited เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ต้องการสัตว์ขี่ limited ไม่ได้ต้องการแกรมคออะไรเนาะ ต้องการแค่หินเวทมนต์เนี่ย ก็สามารถเติมแพ็ค สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส หรือว่าประมาณ ห้าร้อยสิบ บาท ถ้าเติมที่เรือจีโร่เนาะ เออ ตัวนี้นะคะ เติมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วจะได้ได้หินเวทมนต์เพิ่มเติมมาอีก หกสิบห้า ก้อนค่ะ รวมกิจนี้นะคะ จะได้หินเวทมาฟรี ห้า ก้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเติมเงินแพ็ค สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส เนี่ย ก็จะได้เพิ่มเติมอีก หกสิบห้า ก้อนนะคะ จากตรงนี้ ห้าสิบ ก้อน จากตรงนี้อีก สิบห้า ก้อนเนาะ เออ รวมทั้งหมดนะคะ ถ้าเติมเงินเนี่ยจะได้จาก Other World Gift เป็น เจ็ดสิบ ก้อนค่ะ ไม่เติมได้ ห้า ก้อน ถัดมานะคะ ตัวที่สี่ Alien War กิจนี้นะคะ จะไปเริ่มวันที่ สาม ธันวาคมนู่นเลย ตัวกิจก็น่าจะเหมือนกับกิจภพพันดวงดาวเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เดิน quest กันง่ายๆ quest มีติดกัน ห้า วันนะคะ แต่ละวันเนี่ยก็จะได้กล่องของขวัญเนี่ย หนึ่งกล่องนะคะ ส่วนวันสุดท้ายนะคะ จะได้กล่องของขวัญ หนึ่งกล่องและหินเวทมนต์มาด้วยอีก ห้า ชิ้นค่ะ รวมแล้วนะคะ กิจกรรม Alien War เนี่ยก็จะได้กล่องของขวัญมาทั้งหมด ห้า กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์อีก ห้า ชิ้นค่ะถัดมากิจที่ห้านะคะ โลกต่างมิติอันงดงาม อันนี้ก็จะเหมือนกับกิจที่สี่เลยค่ะ แต่กิจนะคะจะไปเริ่มวันที่ สิบ ธันวาคมนู่น quest นะคะมีติดกัน ห้า วัน วันสุดท้ายนะคะจะได้กล่อง หนึ่ง กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์มาด้วย ห้า ชิ้นนะคะ รวมแล้วกิจนี้เนี่ยจะได้กล่องของขวัญดาวขอพรเนี่ยทั้งหมด ห้า กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์อีก ห้า ชิ้นค่ะ และกิจสุดท้ายนะคะ กิจที่หกรอยแยกต่างโลกค่ะ ตัวนี้นะคะ กิจจะเริ่มวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนู่นเลยนะคะ ตัวกิจนะคะจะเป็น dungeon กิจกรรม ซึ่งจะมีมอนมาเป็นระลอกระลอกเนาะ เบิ้มคิดว่าน่าจะ feel คล้ายๆแบบพวกดันออราเคิลอะไรพวกนั้นแหละ ตัว dungeon นะคะจะไม่หักเวลาการเล่น ซึ่งเขาระบุมาว่าลงได้ไม่จำกัดนะคะ จนกว่าจะได้รางวัลรายวันครบเลยเนาะ ซึ่งรางวัลนะคะก็จะมีตามขั้นระลอกที่เราเคลียร์ถึงค่ะ ระลอกที่ห้านะคะ จะได้ชิ้นส่วนดาวสีฟ้าเนี่ยหนึ่งชิ้น ระลอกที่สิบนะคะ จะได้ชิ้นส่วนดาวสีฟ้าอีกหนึ่งชิ้น ส่วนระลอกที่สิบห้าเนี่ยก็จะได้กล่องของขวัญดาวขอพรเนี่ยกล่องของขวัญอวยพรเนี่ยอีกหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็โทเค็นของเบลครอนนี่อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ซึ่งตัวโทเค็นของเบลครอนนี่เนี่ยถ้ารวมได้ห้าชิ้นนะคะ จะสามารถเอาไปแลกหาง collab ของเบลครอนนี่ได้ค่ะตัวกิจกรรมเนี่ยมี เก้า วันด้วยกันนะคะ กิจกรรมนี้ถ้าเราผ่านระลอกที่ สิบห้า ทุกวันนะคะ จะได้กล่องของขวัญเนี่ย เก้า กล่อง แล้วก็ตัวดาวสีฟ้าดาวอธิษฐานนะคะ สิบแปด ชิ้นค่ะ ทีนี้นะคะมารวมรางวัลทั้งหมดจากกิจกรรมที่ หนึ่งถึงหก กันค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะได้หินเวทจากการคุยกับ เอ็น พี ซี ตอนเริ่ม collab ก่อนเลยนะ ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ได้กล่องของขวัญนะคะ จากกิจกรรมที่ หนึ่ง สิบสี่ กล่อง ส่วนกิจกรรมที่สองเนี่ยจะได้กล่องของขวัญ สี่ กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์ ห้า ชิ้น กิจกรรมที่สามนะคะ ถ้าไม่เติมเงินเนี่ยจะได้หินเวทมนต์ ห้า ชิ้น แต่ว่าถ้าเติมเงินนะคะจะได้ไปถึง เจ็ดสิบ ชิ้นเลย กิจกรรมที่สี่นะคะ จะได้กล่องของขวัญ ห้า กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์ ห้า ก้อนค่ะ กิจกรรมที่ห้านะคะ ได้กล่องของขวัญ ห้า กล่อง แล้วก็หินเวทมนต์ ห้า ก้อนเช่นกัน ส่วนกิจกรรมที่หก กิจกรรมสุดท้ายเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนดาวสีฟ้าเนี่ย สิบแปด ชิ้น แล้วก็กล่องของขวัญ เก้า กล่องค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่เติมเงินเนี่ยจะได้กล่องของขวัญ สามสิบเจ็ด กล่อง เปิดแล้วก็จะได้เศษดาว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชิ้น รวมเศษดาวทั้งหมดที่จะได้เนี่ยคือ สองร้อยสาม ชิ้นค่ะ ตัวกล่องของขวัญนะคะ พอเปิดครบ สามสิบ กล่องเนี่ย ก็จะได้หินเวทมาด้วยเพิ่มเติม สิบ ชิ้นนะคะ รวมหินเวทที่จะได้ทั้งหมดนะ จากกิจกรรมนี้สำหรับสายฟรีนะ จะเป็น สามสิบห้า ชิ้นค่ะ ส่วนถ้าสายเติมเงินนะคะ ก็จะได้ตัวเศษดาวสีฟ้าเนี่ยเท่ากัน สองร้อยสาม ชิ้น แต่ว่าตัวหินเวทที่จะได้เพิ่มเติมมาเนี่ย จะได้จากการเติมเงินมาเพิ่มอีก หกสิบห้า ชิ้น รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะ หินเวทนะคะ สามารถนำมาแลกการ์ดนะคะ แลกการ์ด แลกแฟชั่นได้ ใครสงสัยว่าแต่ละแฟร์สวยแค่ไหนก็อ่ะเดินมาดูที่ เอ็น พี ซี ได้เห็นไหม เขาจะมีตัว เอ็น พี ซี ที่ใส่ชุดอะยืนอยู่ เบิ้มก็เพิ่งสังเกตได้สักพักหนึ่งเหมือนกันค่ะ ว่ามี เอ็น พี ซี ใส่ชุดยืนให้ดูครบเลย และเราก็สามารถนำมาแลกการ์ดได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวการ์ดเนี่ยก็จะต้องมีตัวเศษนะ เศษที่ได้จากการย่อยการ์ดมินิเนี่ยกรามคริสตัลนะคะ มาด้วยนะ เออ สิบสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้หินเวท หกร้อย ก้อนนะหินเวทเนี่ยสามารถมาซื้อเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ ตรงนี้นะซื้อได้ครั้งเดียว ส่วนเจ้าเนี่ยก้อนละ สามแสนสองหมื่น เนี่ยซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลย ส่วนเศษดาวสีฟ้านะคะ ก็สามารถกดดูได้เลยนะ จะเอามาแลกกรอบรูปโปรไฟล์อะไรพวกนี้ได้นะ อ่ะ แล้วก็เอามาแลกหินเวทนะคะ ได้ด้วยอีกห้าก้อน ที่เหลือเราก็อาจจะแบบโยนโยนแลกตัว เข้าปั้นอะไรพวกนี้ไปเนาะในส่วนของ collab นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ข้ามมาในส่วนของการอัปเดตนิดนึง วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เนี่ย เกมนะคะ ได้มีการเปิดพื้นที่ map Abyss Lake เพิ่มเติมมาค่ะ จะมีจุดบอสที่ไว้ตีเก็บแต้ม monster ของ map ทะเลสาบเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะคะ มีตัว เอ็น พี ซี ให้เราทำ quest เก็บแต้มเพิ่มชื่อเสียงเหมือนเคยเลย ใน map นะคะ ก็จะมีกล่องให้เก็บกล่องด้วยเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสอง กล่องเนาะ เจ้ากิจวันอาทิตย์มังกรทำลายโลกเนี่ยก็จะเปิดความยาก Nightmare เพิ่มเติมมาด้วย มีจุดใหม่ให้เราได้ไปตีกันนะคะ วันอาทิตย์ตอนบ่ายสองเนาะ ส่วนอัปเดตอื่นๆนะคะ ก็จะมีการเปิดให้อัพขั้นเสื้อคลุมเลเวล หนึ่งถึงสาม ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย การอัปเกรดการ์ดนะคะ เปิดอัปเกรดการ์ดส่วนหัวเพิ่มเติมหลายใบเลย Dark Siren Card การ์ดซาเค การ์ดอาร์ตฮัมล่านะคะ มิเทรดดาว อาร์คแองเจลิง แคทรีนา ไมโพลิเมอร์ บาร์การ์ด แล้วก็โซเพลเยอร์การ์ดค่ะ มีการเปิดโหมด Fire on Full Power เพิ่มการเลือก status อัพขั้นของหน่วยความจำอุปกรณ์ด้วย และเดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีกิจคริสต์มาสมาค่ะ ตัวกิจนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนมาก มีบริจาค มีเช็คอินต่างๆ ตามปกติของความเป็น ROMC เลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ย มันจะมีกิจการ์ด เอ็ม วี พี Up มาด้วยค่ะ สุ่มเหมือนเดิมเลย การ์ดอัพรอบนี้นะคะ ก็คือการ์ดอาร์ตฮัมบราค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ collab แล้วก็อัปเดตข่าวกิจกรรมล่าสุด อย่าลืมมาเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย